สวัสดีครับ ผมชื่อภูรินทร์พิทยากุลชื่อเล่นชื่ออุ้ยครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอรถส่งยานะครับ ก็รถส่งยาของผมปัญหาก็คือ ผมไม่สามารถ สื่อสารกับคุณหมอได้ แล้วก็ไม่สามารถฟังว่าคุณหมอพูดอะไร แล้วก็ไม่สามารถเห็นคุณหมอได้ว่า ต้องใช้ยาแบบไหนใช้ยังไง แล้วก็ให้ผู้ป่วยคนไหน ผมก็เลยตัดสินใจใช้แท็บเล็ตครับ เพราะว่าแท็บเล็ตเป็น เครื่องที่เสียงดี แล้วก็ภาพชัดด้วยครับ แล้วก็หน้าจอก็ใหญ่ สื่อสารได้ด้วยครับ แล้วก็ แท็บเล็ตอันนี้ก็ มองได้นะครับ มองทางว่า มันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เพราะว่าถ้าเราไม่มีแท็บเล็ตนะ รถก็อาจชนแล้วก็เสียหายได้ แล้วก็ ปัญหาของผมอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือขาตั้งกล้อง ตอนแรกผมก็ลองไปดู ว่า ไปดูใน YouTube ว่าขาตั้งกล้องทำยังไงดีนะ ผมก็เลยไปเจออันหนึ่ง แต่ว่าแม่บอกว่าถ้ามันเบรก ตัวโทรศัพท์มันก็จะตก ผมก็เลยลองประดิษฐ์ขึ้นมาเอง นี่ เรามาดูข้างหลังครับ อันนี้ก็คือตัว ขาตั้งนะครับ ให้มันไม่ล้มนะครับ และนี่ก็คือหนังยางนะครับ นี่หนังยาง หนังยางอันนี้ ก็จะรัดตรงนี้นะคะ ผมใช้กรรไกรรูดรูดรูด แล้วก็ตรงนี้ มันจะรัดไม่ให้ตัวแท็บเล็ตมันตกลงมานะครับ เพราะว่าปัญหาตอนนั้นของผมก็คือแท็บเล็ตผมขับไปแหละ ผมขับรถบังคับส่งยานะครับ ขับไปขับมา ตัวแท็บเล็ตมันตกลงมา ผมก็เลยต้องหาวิธีแก้ครับ ซึ่งผมก็ ใช้หนังยางครับ หนังสติ๊ก เพื่อไม่ให้มันตกลงมาได้ครับ แล้วก็วิธีการใช้ ตอนแรกเลยนะครับ ตอนแรกเราก็จะได้เป็นแท็บเล็ตแบบนี้ใช่ไหมครับ เราได้เป็นแท็บเล็ตอย่างนี้ก็ เอาเสียบลงมา เสียบ พยายามอย่าให้ตัว หนังสติ๊กมันไป อยู่ข้างหลัง ตอนแรกคิดว่าผมจะใช้หนังสติ๊กแค่หนึ่งเส้น แต่ว่า ผมก็คิดว่ามันอาจจะพลิกลงมาได้ ผมก็เลยใช้สองเส้นครับ กลับเข้าไปที่เดิม โอเคครับ นี่คือกล้องหน้ารถนะครับ อันนี้คือกล้องหน้ารถของรถบังคับของผมนะครับ กล้องหน้ารถของผมก็คือ แท็บเล็ตนะครับ ซึ่งผมก็ใช้แอป LINE วิดีโอคอลนะครับ ซึ่งวิดีโอคอลนั้นสามารถเห็นได้ทุกอย่างเลยครับ เห็นไหมครับ ผมยังสามารถขับรถโดยมองจากตัวแท็บเล็ตวิดีโอคอลได้เลยครับ เรากำลังจะขับรถกลับไปแล้วนะครับ เราไปคุยกับผู้ป่วยกัน
สวัสดีค่ะคุณหมอ
อ๋อครับ สวัสดีครับ
วันนี้จมูกยังเยอะอยู่เลยค่ะคุณหมอ
อ๋อ สบายดีไหมครับ เดี๋ยวผมเอายาให้นะครับ
อานิยาทานยังไงคะ
อ๋อ 3 มื้อ มื้อละ 1 เม็ดครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ตอนนี้เราก็สามารถติดกล้องได้แล้วครับ ผมดีใจมากเลยครับที่จะได้ช่วยโลกและช่วยคุณหมอให้ไม่เหนื่อย และช่วยให้ผู้ป่วยโควิด -19 ได้หายจากโรคนี้ครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย